ตอนนั้นพวกเราแยกออกเป็นสี่กลุ่ม เดินไปบนถนนสี่สาย มาจากคนละที่ แต่จุดหมายและเป้าหมายของเราคือที่เดียวกัน ฉันรู้สึกถึงผู้คน รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ครั้งนั้น
ตอนผมเข้าเรียนนิติใหม่ๆ ยายเคยเล่าให้ผมฟัง ก่อนที่ที่นี่จะสร้าง พวกเขาช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนช่วยกันมากเท่าไหร่ แต่มันก็มากพอจนสร้างที่นี่ได้
ฉันเคยคิดว่า ถ้าเราสูญเสียที่นี่ไป จะเป็นยังไง ทั้งที่ยังอยู่ที่เดิม แต่พอไม่ใช่ของพวกเราแล้ว
อย่างน้อย พวกเขาก็ทำสำเร็จ แต่เสียดายที่ไม่มีใครรู้ ทั้งที่มันเป็นเรื่องสำคัญขนาดนั้น รวมถึงผมด้วย
ถ้าเหตุการณ์ครั้งนั้น นายคงใช้มันให้เป็นประโยชน์กับรายงานของนายได้
ขอบคุณคุณมาก
เก็บเอาภาพแห่งความฝันเก็บมาอยู่ในใจฉันฝันถึงเธอทุกวัน เก็บเอายิ้มที่แสนหวานถักทอเรียงเป็นคำหวานพูดให้เธอได้ฟัง อยู่เสมอในความทรงจำฝังใจยังคงติดตราตรึงต่อ
แล้วผมจะกลับมาอีก
ฉันรู้อยู่แล้ว
อยู่ในใจเสมอไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงไปจากนั้นเลยฉันรักเธอฉันมีแค่เพียงเธอ อยู่ในใจของฉันแม้คืนและวันจะแปรเปลี่ยนผันไปสักเท่าไรยังมีแค่เธอในใจ แม้ความจริงเราสองต้องไกล แต่หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง